ทุกคนนี่นะ เราจะพาทุกคนน่ะไปติดตามเรากันนะ ทุกคนฝากติดตามช่องใหม่เราด้วยนะ นี่นะช่องเรา อันนี้นะ เป็นช่องที่เราทำกับเพื่อนนะทุกคน นี่ เดี๋ยวอีกนี่มีอยู่คลิปนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย จะลงพรุ่งนี้นะคะ อาจจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นๆ แล้วก็นี่นะคะฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ช่องสำรองอาจจะมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยทำในเครื่องเราส่วนเครื่องของเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวจะอาจจะทำเป็นช่องสำรองนะคะ เอาไว้เผื่อที่คลิปในช่องนี้หายเนี่ย ทุกคนอยากดูจะได้ไปดูในช่องนู้นก่อนนะคะเผื่อที่ช่องนี้มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกคนก็จะได้ไปดูในช่องนู้นนะคะช่องนู้นเนี่ยอาจจะตั้งชื่อว่าหอมยะกินแหลก2นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ตั้งว่าหอมยะกินแหลก2เนี่ย ก็อาจจะตั้งว่าหอมยะกินแหลกเหมือนกันเลยนะคะ หอมยะกินแหลกเนี่ย ก็จะเป็นชื่อช่องรูปนี้นะคะ แล้วก็ชื่อช่องก็เป็นพิมพ์แบบนี้นะคะ ความจริงอ่ะเราอ่ะชื่อยาดานะคะ แต่ด้วยความที่คนเนี่ยเรียกเราว่ายะดาบ่อยนะคะ ก็เลยจะตั้งชื่อช่องว่ายะแล้วกันนะคะ เพราะว่าชื่อช่องนี้อยากให้มันเป็นชื่อที่สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เท่าที่จะคิดได้ก็สั้นสุดเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบเราแล้วก็จะสัญญาว่าจะพยายามตั้งใจทำคลิปนะคะ ทุกคลิปให้มันออกมาดีที่สุดกับเพื่อนนะคะ เพื่อนเราเนี่ยก็อาจจะทำคลิปดีๆออกมาเยอะๆเพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ขอแค่ติดตามกดกระดิ่งไว้สำหรับใครที่กดกระดิ่งเนี่ยก็เป็นสำหรับคนที่อยากจะดูคลิปใหม่ๆของเราไปพร้อมๆกับคนอื่นนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากจะมาดูย้อนหลังทีหลังเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่านะคะ ส่วนติดตามอะไรแบบนี้ก็เราจะไม่บังคับให้ติดตามนะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ ว่าจะติดตามไหมอะไรยังไง แต่สัญญาเลยค่ะ ว่าเราจะมุ่งมั่นทำคลิปมากค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะที่ฟังคลิปนี้มาจนจบนะ